Okay, we gonna unboxing. Unbox the box. Unbox. <laughs>
Hammer.
Oh, Mama, sorry, it's not your helmet, look. Okay, Mama, open now. พี่แม็ก sit down, please. Mama open ให้
No, I'm not open.
Mama cannot.
One,
Mama have to cut the the sticker for one, two, three เหรอ
two, three, four, five,
เดี๋ยวก่อนนะ
six, seven, eight, nine, ten.
เดี๋ยวก่อน โอเค
Mm.
Be careful. Be careful. มามาเปิดให้ Mama cut first and then you open it, okay? มาสั่งของจาก
Okay.
Lazada ครับ We order the product from the Lazada ใช่ไหมลูก
Okay. Pizza.
Oh, it's not pizza ลูก Okay, and now
Bobe.
หมดแล้วโบเบหมดแล้ว
Ow, ow.
หมดแล้วโบเบ Okay, now Ta-da.
Open.
Oh, what's that?
Red.
Open.
What? This?
What's in there is a paper ลูก กระดาษลูกกระดาษเขาตัดเอาไว้ป้องกันกระแทกลูก ดูสิ อันนี้มาจากอะไร
What is?
อันนี้เขียนว่า thank you แทนคำขอบคุณ Beyond
What is?
Deli อะไรเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ discount ด้วยนะคะ
Hmm.
Beyond Deli
What is?
มาดูซิว่ามันคืออะไร นี่พี่แม็กเราได้ thank you card โอ้พี่แม็กไม่เล่นนะลูกนะมามาขี้เกียจเก็บ นี่ what is it?
What is he?
เปิดก่อนมาเปิดให้ พี่แม็กออกมาเปิด ให้
What is he?
กระดาษลูกกระดาษกันกระแทกครับ
What is he?
กระดาษกันกระแทกครับลูก
What is he?
<laughs> กระดาษกันอ๋อพี่แม็กพี่แม็กต้องเก็บให้ออกมาแล้วนะ You have to clean up.
What is he?
You have to clean up for mama.
What is I?
What inside? ไม่เอาออกมานะมาม่าขี้เกียจเก็บ
What is?
แต่จ้าต้องเปิด โอ้เขาห่อมาดีมากเลยค่ะ
What is? Oh, what? Don't know.
พี่แม็กดูสดา look Ducky ducky Snoopy dog.
What is a
What inside?
hammer?
It's not helmet ลูกบอกเขาว่า helmet สั่ง
What is
หมวกกันน็อกของเด็กจาก
Ew.
Lazada แต่ว่า สั่งสีฟ้า เขาบอกว่ามีแต่สีชมพู
What is he?
เราก็เลย cancel ไป บอกพี่แม็กว่ามันเป็น helmet แต่ว่าแม่ไม่เอานะสีชมพู แม็กก็ยัง ของแม็กของแม็ก helmet หมวกกันน็อกของแม็ก
What is he? What is he?
What is it? Mama said it's a paper.
Paper, piece of paper.
What is it?
ไม่ถามพี่แม่ you ต้องเก็บให้หมามาแล้วนะ You have to clean it up. Clean up for mama.
No.
No ทำไมอ่ะ No ทำไมอ่ะ
What is it?
ไปสั่งเป็นสนุปปี้น่ารักมากเลยอ่ะกล่องอ่ะดาขวดแก้ว ขวดแก้วของสนุปปี้ครับ แม่ดูสิ มีหมาน้อย นี่ ปุ๊บปุ๊บหมามันทำยังไง
Wow.
หมามันทำเสียงยังไง มาร้องไง
Wow. Wow.
บ้าบ้าห้ามทำแตกนะลูกเบาๆนะ เอาไว้ใส่น้ำโอ้เดี๋ยวมีรูปสนุปปี้กับบ้าน แล้วก็มีนกสามตัว วูดอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ วูดด็อกอะไรวะ ลืมไปแล้วอ่ะ วูดสต็อก เออ วูดสต็อก สามตัว ที่เปิดเหรอ คือยังไงอ่ะ เดี๋ยวกันนะ อ๋อ อันนี้เป็นใส่น้ำทางถอดออกใส่น้ำ โอ้ พี่แม็กเดี๋ยวเจ็บหลังลูก เวลาจะกรอกน้ำ พี่แม็กระวัง เอาทำไงอ่ะ
Coming.
เราต้องดันเข้าไปหมุน แล้วก็
Coming.
เปิดทางนี้ได้ อ๋อ โอเค
He
เอ้า
ha.
จุกยาง หืม
อืม
หืม
มีมีฝาสืบอืม
ไม่มี water ยังไม่ได้ put water ลูกมาม่า have to clean ก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องล้างมันก่อนนะลูกนะ เอาเป็นยางกันกระแทกครับ ปิดใส่น้ำปกติไม่มีอะไร ขวดเปล่าๆ อันนี้ก็ลื่นๆ นุ่มๆ น่ารักมาก ปิดลงไปก็ล็อก อือหือ โอเค พี่แม็ก
Ha I D
อะไรอ่ะ
I D I D here.
โอเค happy happy ผ่านค่ะ สินค้าชิ้นนี้ พี่แม็ก ยิ้มหวานหน่อย smile hello hello โอ้โอ้ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย <laughs>